สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tleks Channel ครับคลิปนี้ครับถึงคิวผู้รักษาประตูของเชลซีครับก็คือทางด้านของปีเตอร์เช็คจาก Iconic Moment นั่นเองครับซึ่งปีเตอร์เช็คตัวนี้ครับเรียกว่าถ้า boost แล้วครับจะอยู่ที่ 93 สำหรับ GK นะครับและเราลองขยับไปดูในเรื่องของ detail สักเล็กน้อยครับที่เป็นค่าพลังเด่นๆนะครับก็เริ่มที่ส่วนสูงก่อนเลยครับ196เซนติเมตรครับมาในเวอร์ชัน29 ปีครับแล้วก็เป็นผู้เล่นที่ถนัดเท้าซ้ายนะครับส่วน Player Cost ครับ47 เท่านั้นแล้วก็เลเวลตันครับเลเวล21 ครับสำหรับปีเตอร์เช็คตัวนี้ครับและเราจะข้ามไปดูในเรื่องของค่าพลังต่างๆภายในเกมครับที่ต้องบอกเลยว่านี่ฮะความเร็วนะครับอันนี้อาจจะน้อยมากนะครับ speed แค่ 65 แล้วก็พลังกระชากครับ speed ต้นเนี่ย60 เท่านั้นครับพลังการยิงเนี่ยก็น้อยนะครับ75 ส่วนกระโดดจ้ำเนี่ยก็ไม่เยอะนะครับแค่ 86 เท่านั้นนะครับแล้วก็ความแข็งแกร่งครับ90 นะแต่เราจะลองไปดูในเรื่องของนี่ฮะค่าพลังทั้งหมดของการเป็นประตูของปีเตอร์เช็คครับเริ่มที่อันแรกเลยนะครับ GK Awareness ครับหรือว่าความสามารถโดยรวมทั้งหมดนะครับก็อยู่ที่เต็ม max เลยนะครับ99 เรียกว่าแน่นอนครับสำหรับ Iconic มันต้องเต็ม max อยู่แล้วนะครับแล้วก็อย่างที่2ครับ GK Catching นะครับเผื่อใครยังไม่รู้ครับก็คือการรับบอลของปีเตอร์เช็คนั่นเองครับเรียกว่าตันอยู่ที่ 99 ครับอันที่3นี่จะเป็น Clearing ครับเรียกว่าตามตัวเลยนะครับการเคลียร์ครับ91 ครับก็อย่างเช่นการออกมาตัดบอล1-1อะไรแบบนี้สำหรับการเคลียร์บอลนะครับแล้วก็อันที่4ครับ Reflex ครับก็เป็นปฏิกิริยาเกี่ยวกับปีเตอร์เช็คนะครับก็ 99 เช่นเดียวกันเลยครับและก็อย่างสุดท้ายครับเป็น GK Read ครับก็คือการยืนตำแหน่งของปีเตอร์เช็คนั่นเองครับเรียกว่าก็ 99 อีกแล้วนะครับก็ 99 ทั้งหมดครับ4ค่าพลังครับแล้วก็การเคลียร์บอลเนี่ย91 เท่านั้นครับสำหรับปีเตอร์เช็คนะครับและก็ขยับไปดูในเรื่องของสกิล passive ที่ปีเตอร์เช็คให้มาครับเรียกว่ามีแค่4สกิลเท่านั้นครับก็จะเป็นพวก low punt นะครับเรียกว่าเปิดบอลพุ่งเข้าหาตัวกองหน้าได้ดีนะครับแล้วก็จะมีพวก long throw นะครับการขว้างบอลได้ไกลนั่นเองครับแล้วก็การเซฟลูกจุดโทษก็ติดมาให้ครับแล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยจะเป็นกัปตันทีมนะครับสำหรับปีเตอร์เช็คส่วนสไตล์การเล่นของปีเตอร์เช็คครับเรียกว่าเป็น defensive goalkeeper ครับเป็นนักเตะประเภทผู้รักษาประตูที่ชอบยืนตำแหน่งครับเรียกว่าไม่ค่อยออกไปดวลหนึ่งสักเท่าไหร่เกี่ยวกับปีเตอร์เช็คเลยนะครับ สำหรับปีเตอร์เช็คตัวนี้ครับเรียกว่ามาในรูปแบบของ GK ของเชลซีนั่นเองครับในรูปแบบของ Iconic Moment ครับเรียกว่าจากที่ได้ลองปีเตอร์เช็คมาครับก่อนอื่นเนี่ยผมจะขอพูดถึงสไตล์การเล่นของปีเตอร์เช็คก่อนครับเพราะว่าปีเตอร์เช็คครับเป็นนักเตะประเภท Defensive Goalkeeper ครับเป็นนักเตะที่เป็นสายยืนตำแหน่งรับบอลซะมากกว่าครับอาจจะแตกต่างกับ Offensive Goalkeeper ครับที่เป็นแบบสายดวล1-1ซะมากกว่าครับแต่บอกเลยว่าปีเตอร์เช็คตัวนี้ครับเอาตรงๆนะครับผู้รักษาประตูทุกตัวใน PES เนี่ยเรียกว่าค่าพลังเนี่ย เป็นเพียงแค่ตัวเลขครับเราต้องลองใช้จริงครับถึงจะรู้ว่าตัวนี้เนี่ยเข้ามือเราหรือเปล่านะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยมันเซฟหรือเปล่าผมแนะนำเลยว่าต้องลองเองสำหรับผู้รักษาประตูนะครับและเท่าที่ผมได้ลองมานะผมว่าปีเตอร์เช็คตัวนี้เนี่ยมันดีตรงที่รูปร่างครับเพราะว่าส่วนสูงเนี่ย196เซนติเมตรครับเป็นประตูที่รูปร่างเนี่ยค่อนข้างสูงเลยทีเดียวสำหรับตัวนี้นะครับ และจุดเด่นที่ผมมองว่าตัวนี้มันดีก็คือการรับบอลจากด้านข้างครับก็คือการ cross จากแบ็กก็ดีครับที่ฝ่ายตรงข้ามทำมาเนี่ยตัวนี้จะยืนตำแหน่งได้ดีครับแต่ถามว่าการเสียประตูเนี่ยแน่นอนครับประตูทุกตัวเนี่ยในเกมครับมันเสียประตูทุกตัวแน่นอนครับอยู่ที่เราครับว่าเราจะชอบมันหรือเปล่านะครับเช่นผมเนี่ยเป็นแฟนอาร์เซนอลใช่ไหมปีเตอร์เช็คมันก็เคยอยู่ทั้งเชลซีแล้วก็อาร์เซนอลแน่นอนครับผมเป็นคนที่ชอบแน่นอนสำหรับตัวนี้ครับเพราะว่าผมเลือกที่จะชอบมันเนื่องจากผมเชียร์มันนะครับบางคนอาจจะเลือกเพราะว่าคุณเชียร์ทีมรักนั่นแล้วก็ปีเตอร์เช็คเนี่ยอยู่ทีมนั้นคุณก็เลยใช้มันครับอย่างที่2ก็คือคุณใช้แล้วรู้สึกว่าถูกโฉลกกับมันครับแล้วก็มันเซฟคุณก็เลยเลือกใช้มันครับแต่เอาตรงๆครับบางตัวเนี่ยที่มาครับยกตัวอย่างเช่นประตูคนหนึ่งนะครับค่าพลังเนี่ย99หมดเลยทุกค่าพลังทั้ง5ด้านครับและก็ไม่ได้หมายความว่าประตูตัวนั้นมันจะเซฟถูกไหมเต็มค่าพลัง99แน่นอนครับไม่ได้หมายความว่ามันจะโกงหรือมันจะเซฟทุกเกมครับประตูทุกตัวเนี่ยมีจุดอ่อนแล้วก็ การเสียประตูที่เหมือนกันแน่นอนครับเพราะว่าถ้าฝ่ายตรงข้ามหลุดมา 1-2 เนี่ย2ตัวครับถ้าเขาใจ1ตัวเนี่ยแน่นอนคุณก็เสียประตูอยู่แล้วใช่ไหมผมว่าประตูเนี่ยอยู่ที่คุณมากกว่าครับว่าคุณจะเลือกใช้ประตูตัวไหนนะครับแต่ผมจะขอพูดถึงในเรื่องของแง่ดีของปีเตอร์เช็คครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัวที่เปิดบอลได้ดีมากนะครับเปิดบอลพุ่งเท้าซ้ายเนี่ยเปิดก็ดีนะครับมันเป็นประตูที่เปิดแล้วเข้าหาตัวผู้เล่นน่ะเข้าใจว่ามันจะมีพวก low punt เข้ามานะครับแล้วก็เป็นตัวที่ส่งไกลได้ดีนะครับการขว้างบอลนะครับ long throw เนี่ยสามารถเกมสวนกลับเนี่ยผมว่าปีเตอร์เช็คเนี่ยเหมาะมากๆครับและนอกจากนั้นครับผมว่าปีเตอร์เช็คเนี่ยมันเป็นตัวที่รับบอลจากแถว2เนี่ยได้ค่อนข้างดีครับและผมว่าปีเตอร์เช็คตัวนี้มันเป็นตัวที่อาจจะดวล1-1เนี่ยไม่เก่งแน่นอนครับเพราะว่าการเคลียร์ของมันเนี่ยน้อยมากแล้วก็ speed ที่บอกเลยว่าวิ่งช้ามากสำหรับตัวนี้ครับแต่ปีเตอร์เช็คเนี่ยมันจะเก่งในเรื่องของการยืนตำแหน่งครับอย่างเช่นโดนยิงไกลมาเนี่ยโอกาสที่จะมันปัดได้ก็ดีครับหรือแม้แต่มันปัดนะครับแล้วก็รับต่อเนี่ยผมว่าตัวนี้มันทำได้ดีเช่นเดียวกันครับแต่ถามว่าถ้าหลุดเดี่ยวมา1-1เนี่ยผมว่า น้อยนะที่มันจะเซฟได้แต่ถามว่ามันเซฟหรือเปล่ามันก็เซฟถูกไหมมันอยู่ที่จังหวะของคู่ต่อสู้เลยครับว่าเขาจะทำมาได้ดีขนาดไหนเกี่ยวกับดวล1-1ของปีเตอร์เช็คนะครับและผมก็เป็นคนหนึ่งครับที่อยากให้ทุกคนมาฟังคลิปนี้ครับแล้วก็เลือกใช้นักเตะประเภทผู้รักษาประตูที่เราชอบซะดีกว่าครับถ้าคุณไม่ชอบตัวไหนเนี่ยคุณก็อย่าไปใช้มันถูกไหมคุณเชียร์เชลซีคุณก็ใช้ปีเตอร์เช็คคุณเชียร์อาร์เซนอลคุณก็ใช้ปีเตอร์เช็คหรือคุณไม่เชียร์ทีมไหนเลยแต่คุณชอบปีเตอร์เช็คคุณก็ใช้มันนะครับมันจะเก่งไม่เก่งเนี่ยผมว่ามันไม่เกี่ยวนะครับประตูเนี่ยมันอยู่ที่เราให้ความหมายมันว่ามันจะเซฟหรือมันไม่เซฟมันอยู่ที่จิตสำนึกของเราครับว่า เราคิดมันว่าเซฟมันก็เซฟคิดอคติกับมันมันก็ไม่เซฟอยู่วันยังค่ำสำหรับประตูนะครับและก็ใครที่คิดเห็นเหมือนผมก็สามารถกดหนึ่งมาได้นะการที่ผมพูดไปเนี่ยเราคิดเหมือนกันหรือเปล่านะครับก็คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับคนที่ชอบคลิปนี้ครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมยังไงเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าขอบคุณครับ